พอออกแมปมา Welcome to Freeland บทเมื่อกี้เป็นบทน่าจะเป็น tutorial วันที่ 5 โบเรีย 1300 น่าจะเป็นวันเดือนปี มีเวลาตรงนี้ ปี 1300 เดือนโบเรีย วันที่ 4 นี่วันที่ 5 น่าจะ ว่ากันไป เป็นพื้นที่รับบาบาบา ดินแดน นักผจญภัย โอเค อ๋อ นี่ไงเราอยู่ในตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยที่มันมีประภาคาร อันนี้เป็นแมปกว้างแบบโลก ปึ๊บ โอ้โห กว้างกว้าง อ่ะ มา สำรวจมันจะอัดเราเหรอ เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย เอาปะล่ะ เฮ้ย เอา เฮ้ย ชักดาบแล้วหนีเลย เอามาอีก มาอีก เอาปะล่ะ ตัวเดียว ให้มันหนี ไฟ เอาเลย ลองดูจะได้ skill ไหนอะ มีทางออก โอ้โห ไวเกิน ไวเกิน ช้าช้าช้าเจอดาบใหม่เป็นไง โอ้ได้ทักษะ one hand เอา มีฮิวอ่ะ มีฮิวอ่ะ เอา ตอนนี้เรากลายเป็นคนชน ออกอย่าเพิ่งออก รูทก่อน ไอ้เนื้อหมู หนังหมู ขอฮิวก่อนค่อยออก เฮ้ย ไม่เป็นไร ออกแค่นี้ น่าจะไม่มีตัวอะไรแถวนี้มั้ง ตรงนี้ก็ออกได้แล้วเนี่ย รีบ มีปุ่มตรงนี้ใช่ไหม stable 1ยังอยู่ 1 โอ้ ปลอดภัย นี่ตาย มี skill ขึ้นมาสรุปให้ด้วย เฮ้ย มืดแล้วว่ะ นี่ไปดูตรงนี้ quest ตรงนี้ นี่ไงหมู่บ้านบรี เข้าไปเลย ปึ๊บ มันจะมีเมนูขึ้นมา อ๋อ เข้าไปเมืองมักตลาด เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนบาดเจ็บลองดูหมอดิ แล้วหมอเขาสอน คืนตัว แล้วก็มีแผล น่าจะต้องใช้ตังค์ แผล กดตรงนี้ โอเค มีจริงๆด้วย Parking Passionate กดฮิว เท่าไหร่ 2 เหรียญเงิน เรามี 15รักษาไปก่อน อย่าเสียดายเงินนะครับ อย่าเสียดายเงิน คนนี้เยอะเลย 5 เหรียญ โอ้โห เสียดายแล้วตาย มันหิวด้วยเปล่าวะ ตรงนี้ของมาติน่าขึ้นไหม ขึ้นเนี่ยเฮลขึ้นเมื่อกี้มาติน่าสุขภาพไม่ดีอันนี้อาหารหลอดล่างหลอดอาหาร มีอะไรให้เล่นอีกตลาด อาวุธ โหโล่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไม่เล่นสายโล่ มาติน่าก็สายดาบสองมือ ซื้อลูกธนูมีไหม ไม่มีขาย เฮ้ยมันซ่อมอาวุธได้ป่าวะ ซ่อม อ๋อซ่อมได้ อันนี้เราจะขายกินดีกว่านี่ที่อยู่ในตัวอีควิป ดาบ มาติน่า1เหรียญเงินดาบเรา8เหรียญทองแดงถูก เกราะอย่าเพิ่งซ่อมเลย อย่าเพิ่ง มันยังไม่ลดเยอะโอเคเราซ่อมอาวุธ อันนี้ก็ยังไม่ลด อันนี้ขายดีกว่า ต้องหาตังค์มาซื้อของดีๆเนี่ย หน้าไม้ เอ๊ะทำไมไม่มีลูกธนูขายวะ ครับได้ไหม ขายของก่อนแล้วกันเซลจัง อะไรจังได้8นี่คือเพิ่มมาหน่อย ตอนนี้เราขายกินไปก่อนอันไหนที่ไม่ได้ใช้ อาวุธนี้กากขายไปก่อน ดูที่ตัวด้วย เฮ้ยเราใช้ดาบนี้แทนได้ เก็บไว้ใช้เผื่อแตกไปเก็บกลับมาซ่อมขายนี่ ขาย97ทองแดงกรอบไม่ได้ใช้มันจะเพิ่มไหม82เป็น เพิ่มอันนี้18ทองแดงโคตรถูกขายไปก่อนเนี่ยเลือดกับ ลิ้นบลัดขาย รูบี้อย่าเพิ่งเก็บเลยตอนนี้เราต้องการเงินโอ้แค่รักษานี่ก็ไปเยอะเลย อันนี้ของดีเอาไว้ขโมยพวกนี้ขายหมดละ น่าจะค้าอาหารไม่ได้ ก่อนจะขายไปดูก่อน ค้าอาหารได้ไหม ครับ อาหารเฮ้ยได้เนี่ย วอล์กมีทเนื้อหมาป่า ได้ไม่ต้องซื้อ อีกอันเนี่ยใช้เกลือ2เรียบร้อยหมด เนื้อหมู ปึ๊บ หมด สมิธ ดูเฉยๆ market เมื่อกี้เราไปคราฟ ไปดู market สิ คาราวาน ซื้อคาราวานได้ด้วยเหรอ อ๋อ ต้องจัดการคาราวาน โอเคโอ้ตั้งแคมป์นอกเมือง ค่อยว่ากันเพราะดูแล้วมัน1เหรียญทอง <laughs> ตอนนี้เรามียังไม่ถึง10เหรียญเงินเลย ต้อง100ถึงจะได้1เหรียญทอง100เหรียญเงิน ดูร้านอาวุธ เฮ้ยทำไมไม่มี ก็ลูกธนูเอาซื้อดาบไปใช้กัน ของแพงเท่านั้นเลย นี่ไง มีลูกธนูขาย5อยู่ร้านแมทเทียลเอง5เหรียญ น่าจะซื้อได้อยู่5นี่ได้กี่อันวะ99เฮ้ยเอา หมดไป5เฮ้ย6เฮ้ย หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ดูดีนะ มันควรจะมีสัก เฮ้ยใช้ได้2ล็อต <coughs> ลองซื้อสัก ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาซื้อสักเดี๋ยวหมดตังค์40 6เหรียญเงิน82เฮ้ยหมดเยอะแล้วเนี่ย มันขายเป็นเหรียญเงินเลย อุ้ยต้องไปหาตังค์เอาเรื่อง การค้า ปโนยังใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ก็ข้ามไปก่อนเลยของแพง ค่อยๆไป ไปดูร้านอาหารที่10ทองแดงก็แพงเรากินของเราที่มีก่อนแล้วกัน เก็บกินขยะไปก่อน <laughs> อันนี้ขอเอาลูกธนูมาใส่ ใช้ดาบนี้ไปก่อนนะพ่อใหญ่ ครับ นี่มันสีน้ำเงินนะครับเก็บไว้ก่อน อะไรขายได้ก็ขาย เข้าไปก่อนครับ Enter ประตูใต้ประตูบนมีประตูบน เข้าประตูบนเลย